อัปเดตสต็อกกลางเดือนมีนาคมค่ะ มีนาแล้วมีรถหรือยังค่ะ กับโปรโมชั่น March Madness Sale ค่ะ ส่วนลดมูลค่ามากกว่า 50,000 บาทเลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.59%มีขับฟรีให้อีก 90 วันค่ะ และเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี ขัดเคลือบสีรถใหม่ให้ทั้งคันอีกด้วยค่ะ จะมีรถรุ่นไหนบ้างตามน้องตองไปดูกันเลย จัดโตโยต้าวีออสเครื่อง1,500มาให้แล้วค่ะน้องตองมีตัว 1.5 มิตรนะคะ มีปี 19 ถึงปี 22 เลยนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 480,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,000 กว่าบาท จัดสีเขียวมะนาวมาให้แล้วค่ะ กับโตโยต้ายาริส 1.2 สปอร์ตค่ะ คันนี้ได้รถปี 2021 เลยนะคะ ค่าตัวน้องเพียง 389,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,000 กว่าบาท เก๋งอีโคคาร์รุ่นเปลี่ยนน้ำมันค่ะเราต้องจัดเจ้านิสสันมาร์ช 1.2e มาให้นะคะ มีตั้งแต่ปี 2017 ถึง 2019 เลย ราคาเริ่มต้นเพียง 230,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นเพียง 4,000 กว่าบาท ขวัญใจกระบะห้ามพลาดตัวนี้เลยนะคะ กับกระบะแคปนะคะ 1.9L Highlander รถปี 2019 ค่ะ ค่าตัวน้องเพียง 399,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเพียงเดือนละ 7,000 กว่าบาท กระบะแคปเกียร์ออโต้ค่ะ กับคันนี้เลยนะคะ Isuzu D-Max Cab 1.9S นะคะ ปี 2022 ค่ะ คันนี้ค่าตัวเพียง 449,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเพียงเดือนละ 8,000 กว่าบาท กระบะแคปหน้าหมูป่าค่ะต้องมีตั้งแต่ปี 2020 ถึง 2021 เลยนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 399,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,000 กว่าบาท เป็นยังไงกันบ้างคะกับสต็อกรถที่น้องพามาชมนะคะสำหรับพี่ๆคนใดที่สนใจนะคะไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งหรือรถกระบะนะคะ ของเรานะคะเดือนนี้นะคะมีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยนะคะ กับโปรโมชั่น March Madness Sale ค่ะ ส่วนลดมูลค่ามากกว่า 50,000 บาทเลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.59%ค่ะ และมีขับฟรีให้อีก 90 วันค่ะ เรานะคะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีและขัดเคลือบสีรถใหม่ให้ทั้งคันอีกด้วยนะคะสำหรับพี่ๆคนใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อหาน้องตองได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 095-030-4555 ค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ บ๊ายบาย